ขอความนอบน้อมจงมีในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น ช่วงต่อไปเป็นสาระสำคัญจากพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกาย ทสกนิบาตทุติยปนาต อุบาสกวรรค กิ่งทิฏฐิกสูตร ว่าด้วยคำถามเกี่ยวกับทิฏฐิ คำว่าทิฏฐิในที่นี้หมายถึงลัทธิ คือคติความเชื่อถือหรือความคิดเห็น เก้าสิบสาม สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นแล ท่านอนาถบิณฑิกคหบดี ได้ออกจากกรุงสาวัตถีแต่ยังวัน เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคณที่นั้นแล อนาถบิณฑิกะ คหบดีได้มีความคิดว่า ยังไม่ใช่เวลาที่จะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค เพราะพระองค์ยังทรงหลีกเร้นอยู่ ยังไม่ใช่เวลาที่จะเยี่ยมเยือนภิกษุทั้งหลายผู้อบรมจิต เพราะภิกษุเหล่านั้นยังหลีกเร้นอยู่ ทางที่ดีเราควรจะเข้าไปยังอารามของอัญญเดรธีปริพาชก ครั้งนั้นแหลอนาถบิณฑิกะคหบดีเข้าไปยังอารามของพวก อัญญเดรธีปริพาชกสมัยนั้นแล พวกอัญญเดรธีปริพาชกกำลังร่วมประชุมกัน ส่งเสียงเอ็ดอึง นั่งสนทนากันถึงติรฉานกถา มีประการต่างๆได้เห็นท่านอนาถบิณฑิกะคหบดีผู้กำลังเดินมาจากที่ไกล จึงชวนกันให้หยุดว่า จงเงียบเสียงเถิด ท่านทั้งหลายอย่าได้ส่งเสียงเลย อนาถบิณฑิกะคหบดีคนนี้เป็นสาวกของพระสมณโคดม กำลังเดินมายังอาราม อนาถบิณฑิกะคหบดีเป็นสาวกคนหนึ่ง บรรดาคฤหัสถ์ผู้นุ่งห่มผ้าขาว ของพระสมณโคดม ซึ่งอาศัยอยู่ในกรุงสาวัตถี พวกเขาชอบเสียงเบา ถูกฝึกให้มีเสียงเบา กล่าวชมผู้มีเสียงเบา ทำอย่างไร เขาทราบว่าบริษัท เงียบเสียงก็จะสำคัญว่าควรเข้าหา ครั้นแล้วอัญญเดรธีปริพาชกเหล่านั้นจึงพากันนิ่งเงียบลำดับนั้น อนาถบิณฑิกะคหบดีเข้าไปหา อัญญเดรธีปริพาชกเหล่านั้นถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้วนั่งณที่สมควร อัญญเดรธีปริพาชกเหล่านั้นจึงถามว่า คหบดี ขอท่านจงบอกเถิดพระสมณโคดมมีทิฏฐิอย่างไร อนาถบิณฑิกะคหบดีตอบว่า ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าไม่ทราบทิฏฐิทั้งหมดของพระผู้มีพระภาคเลย เอาเถิดท่านคหบดี ตามที่ท่านว่า ท่านไม่ทราบทิฏฐิทั้งหมดของพระสมณโคดม ขอท่านจงบอกเถิด พวกภิกษุมีทิฏฐิอย่างไร ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าไม่ทราบทิฏฐิทั้งหมด ของภิกษุทั้งหลายเลย เอาเถิดท่านคหบดี ตามที่ท่านว่า ท่านไม่ทราบทิฏฐิทั้งหมดของพระสมณโคดม ทั้งไม่ทราบทิฏฐิทั้งหมดของภิกษุอย่างนี้ ท่านจงบอกเถิด ท่านมีทิฏฐิอย่างไร ท่านผู้เจริญ ไม่ยากที่ข้าพเจ้าจะบอกทิฏฐิ ของข้าพเจ้าว่ามีทิฏฐิอย่างใด เชิญท่านทั้งหลายบอกทิฏฐิของตนก่อนเถิด ไม่ยากที่ข้าพเจ้าจะบอกทิฏฐิของข้าพเจ้าว่ามีทิฏฐิอย่างใดในภายหลัง เมื่ออนาถบิณฑิกะคหบดีกล่าวอย่างนี้แล้ว ปริพาชก คนหนึ่งได้กล่าวกับอนาถบิณฑิกะ คหบดีว่าคหบดี เรามีทิฏฐิอย่างนี้ว่าโลกเที่ยง นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง ปริพาชกคนหนึ่งกล่าวกับอนาถบิณฑิกะคหบดีว่า คหบดีเรามีทิฏฐิอย่างนี้ว่า โลกไม่เที่ยง นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง แม้ปริพาชกอีกคนหนึ่งก็กล่าวกับอนาถบิณฑิกะคหบดีว่า โลกนี้มีที่สุด อีกคนหนึ่งกล่าวว่าโลกไม่มีที่สุด อีกคนหนึ่งกล่าวว่าชีวะ กับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน อีกคนหนึ่งกล่าวว่าชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน อีกคนหนึ่งกล่าวว่าหลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก อีกคนหนึ่งกล่าวว่าหลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก อีกคนหนึ่งกล่าวว่า หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกก็มี ไม่เกิดอีกก็มี อีกคนหนึ่งกล่าวว่า คหบดี เรามีทิฏฐิอย่างนี้ว่า หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกก็ไม่ใช่ ไม่เกิดอีกก็ไม่ใช่นี้เท่านั้นจริงอย่างอื่น ไม่จริง คำว่าชีวะในที่นี้ท่านหมายถึงวิญญาณอมตะหรืออาตมัน คำว่าตถาคต ในที่นี้เป็นคำที่ ลัทธิอื่นใช้มาก่อนพุทธกาลหมายถึงอัตตาอัตมัน ไม่ได้หมายถึงพระพุทธเจ้า อธิบายว่าหมายถึงสัตว์ เมื่อปริพาชกกล่าวอย่างนี้แล้วอนาถบิณฑิกคหบดีจึงได้กล่าวว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ท่านผู้ใดกล่าวยืนยันอย่างนี้ว่า คหบดี เรามีทิฏฐิอย่างนี้ว่าโลกเที่ยงนี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง ทิฏฐิของท่านผู้นี้เกิดขึ้นเพราะการมนสิการโดยไม่แยบคายของตนเป็นเหตุ หรือเพราะคำพูดของผู้อื่นเป็นเหตุ ก็ทิฏฐินี้แลเกิดขึ้น ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้น อิงอาศัยปัจจัยเกิดขึ้น ก็สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้น อิงอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นสิ่งนั้นไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเท่านั้นที่ท่านผู้นี้ติดแล้วเข้าถึงแล้ว แม้ท่านผู้ใดกล่าวอย่างนี้ว่าคหบดี เรามีทิฏฐิอย่างนี้ว่าโลกไม่เที่ยง นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง ทิฏฐิของท่านผู้นี้เกิดขึ้นเพราะการมนสิการโดยไม่แยบคายของตนเป็นเหตุ หรือเพราะคำพูดของผู้อื่นเป็นเหตุ ก็ทิฏฐินี้แลเกิดขึ้นถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้น ก่อขึ้นอิงอาศัยปัจจัยเกิดขึ้น ก็สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้น ก่อขึ้นอิงอาศัยปัจจัยเกิดขึ้น สิ่งนั้นไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเท่านั้นที่ท่านผู้นี้ติดแล้ว เข้าถึงแล้ว <coughs> แม้ท่านผู้ใดกล่าวอย่างนี้ว่า คหบดีเรามีทิฏฐิอย่างนี้ว่าโลกมีที่สุด โลกไม่มีที่สุด ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน ชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกก็มี ไม่เกิดอีกก็มี หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกก็ไม่ใช่ ไม่เกิดอีกก็ไม่ใช่ นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นไม่จริง ทิฏฐิของท่านผู้นี้เกิดขึ้นเพราะการมนสิการโดยไม่แยบคายเป็นเหตุ หรือเพราะคำพูดของผู้อื่นเป็นเหตุ ก็ทิฏฐินี้แลเกิดขึ้น ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้น อิงอาศัยปัจจัยเกิดขึ้น ก็สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้น ก่อขึ้น อิงอาศัยปัจจัยเกิดขึ้น สิ่งนั้นไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเท่านั้นที่ท่านผู้นี้ติดแล้วเข้าถึงแล้ว เมื่ออนาถบิณฑิกะคหบดีกล่าวอย่างนี้แล้ว ปริพาชกเหล่านั้นจึงได้กล่าวว่าคหบดี เราทั้งหมดบอกทิฏฐิของตนแล้ว ขอท่านจงบอกเถิด ท่านมีทิฏฐิอย่างไร ท่านผู้เจริญ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้น ก่อขึ้น อิงอาศัยปัจจัยเกิดขึ้น สิ่งนั้นไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นข้าพเจ้ามีทิฏฐิอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา คหบดีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้น อิงอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นสิ่งนั้นไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเท่านั้นที่ท่านเองติดแล้วเข้าถึงแล้ว ท่านผู้เจริญสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้น อิงอาศัยปัจจัยเกิดขึ้น สิ่งนั้นไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นข้าพเจ้าได้เห็น ดีแล้วด้วยปัญญา อันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งสิ่งนั้นอย่างยอดเยี่ยมตามความเป็นจริง เมื่ออนาถบิณฑิกคหบดีกล่าวอย่างนี้แล้วปริพาชกเหล่านั้นพากันนั่งนิ่ง เก้อเขินคอตก ก้มหน้าซบเซาโต้ตอบไม่ได้ อนาถบิณฑิกคหบดีทราบว่า ปริพาชกเหล่านั้นพากันนั่งนิ่งเก้อเขินคอตกก้มหน้า ซบเซาโต้ตอบไม่ได้จึงลุกจากที่นั่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลเรื่องที่สนทนาปราศัย กับอัญญเดรถีปริพาชกเหล่านั้น แด่พระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบทุกประการ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดีละ ดีละ อย่างนั้นแหละคหบดี ท่านสามารถข่มโมฆบุรุษเหล่านั้นได้อย่างแนบเนียนตามกาลอันควรโดยชอบธรรม ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคได้ทรงชี้แจง ให้อนาถบิณฑิกคหบดีเห็นชัด ชวนใจ ให้อยากรับเอาไปปฏิบัติเร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมีกถาแล้ว อนาถบิณฑิกคหบดีก็ลุกจากที่นั่ง ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคทำประทักษิณแล้วหลีกไป เมื่ออนาถบิณฑิกคหบดีหลีกไปไม่นาน พระผู้มีพระภาคจึงรับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุใด บวชได้ร้อยพรรษา ในธรรมวินัยนี้ แม้ภิกษุนั้นก็พึงข่มพวกอัญญเดรถีปริพาชกได้อย่างแนบเนียนโดยชอบธรรมอย่างนี้ เหมือนอนาถบิณฑิกคหบดีข่มได้แล้ว กิ่งทิฏฐิกสูตรที่สามจบ สำหรับเช้านี้ก็ยุติไว้เพียงเท่านี้ต่อไปให้พวกเรานั่งสมาธิกันต่อ ก็พอสมควรแก่เวลา <coughs> ก็ขอให้กำหนดขยับขยาย ค่อยๆกำหนดคลาย ออกจากสมาธิ ต่อไป ก็ตั้งใจแผ่เมตตา อหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อนิโคโหมิ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลายที่ถึงทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ ที่มีสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ ตั้งใจอุทิศไป เดี๋ยวเรากราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมา สวากขาโต สุปฏิปันโน